คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมเด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ก่อนนะครับ
ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจสล็อตทุกท่านนะครับ พบกับผมครับเฮียหมีที่รัก Official นะจ๊ะ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ของเฮียหมีฝากกด Subscribe กันก่อนนะครับนะ กับช่วงเวลา bonus time ของกลุ่มลิชชี่ฮะในกลุ่มแจ้งเกมอะไรเข้ามาผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ฮะในกลุ่ม มิตรกันแจ้งเกมเข้ามาในช่วงบ่ายนะครับ จะเป็นเกมเสือน้อย เกมอะไร ฮักอะฮะฮูก้า ใครเชื่อลิศ <laughs> อ่านอะไรฮูก้าใช่ไหม แล้วก็จะเป็นของ PG ก็จะเป็นของ อียิปต์บุ๊กครับ Attack แล้วก็จะเป็นของกันชาฮะ เดี๋ยวผมให้ดูสมาชิกในกลุ่มตอนนี้ 100 เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดนะจ๊ะ 1,517 คนแล้วทุกคนดูดิ ดูดิว่ากลุ่มนี้มันสุดแค่ไหนดูดิ ดูดิ ดูดิ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ กลุ่มดีแบบนี้ฮะหายากนะครับ ในประเทศไทยผมบอกเลยฮะ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาจัดในเกม Attack ฮะ คือสาวน้อยมุดถ้ำนะครับทุกคน โอเคนะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะ ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น งดเล่นตามนะครับ โอเคมากับเกม Adventure Attack <laughs> ไอ้เหี้ยชื่อเรียกยากเหลือเกินครับ เอาเป็นว่าจำชื่อ Attack นะฮะ โอเค go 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 โอเคครับทุกคนเข้ามาสู่หน้าเกมของ Attack <laughs> ชื่อเต็มอ่านไม่ออกนะครับทุกคน จำไม่ได้นะ ส่วนใหญ่ผมจะเรียกว่ามนุษย์สาวถ้ำนะทุกคน มันเป็นผู้หญิงที่ชอบอยู่ในถ้ำอ่ะใช่ไหม วันนี้ลองดูว่าเกมเนี่ยปกติผมเล่นนะ นอกเวลาบนธรรมมันไม่ค่อยจะแตกให้เราเท่าไหร่เลยทุกคน แต่วันนี้ผมจะมาลองจัดในช่วงเวลาดูบ้างนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ โอเคมาแล้วครับกับ scatter 4ตัวนะ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นเช่นกันครับทุกคน กด bet ธรรมดา free spin เข้าไม่ยากนะทุกคน โอเค โอ้โห ไอตัวคุณมันจะเพิ่ม 2ไปเรื่อยๆนะทุกคน ถ้ามีการคำนวณเกิดขึ้น นี่ดูดิ เห็นไหม ก็ถือว่าไม่ยากนะ โหยลูกเคมาครับ วันนี้ไม่ค่อยจะมีเสียงเท่าไหร่ทุกคนเจ็บคอนะฮะ อากาศแปรปรวนอ่ะช่วงนี้ FC เฮียหมีก็ต้องดูแลสุขภาพเช่นกันนะครับ มาอีกหรือเปล่า scatter อีกหนึ่งตัวขอมาดิ ไม่มาทุกคนนะ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยมีลุ้น scatter อีกตัวนะ จะแตกในแตกหรือเปล่าฮะ โอ้โหลูกเอฮะ ไปคำนวณต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาหรือเปล่า ลูกเคกันต่อครับโอ้ยไวเชื่อมาทุกคน ลุ้น scatter ให้มาเพิ่มนะ โอ้โห เฮ้ยอย่ามาแบบนี้ดิจะมาก็มาเลยดิอย่ามาให้ลุ้นเยอะโอ้โหเงียบกริบ ดอกนี้ฮะ674ทุกคนใช้ได้อยู่นะ ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะกับ free spin ครั้งแรกของเรา ตอนนี้ไปที่คูณ22นะทุกคน โอ้โห ขออีกนิด โอ้โหไม่ได้นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวรอบหน้าจะขอซื้อดูนะว่ามันจะแตกให้เราหรือเปล่าทุกคนนะ วันนี้เราเปิดโทโบ เกมนี้มันดีตรงที่ว่าเวลาเรากดซื้อ free spin ทุกคนเราไม่ต้องไปกดสุ่มนะ บางทีการกดสุ่มเหมือนถ้าเป็น caishen wins ถ้ามันลงช่องดำ ก็ถือว่าเท่ากับเสียเงินไปเปล่าๆนะทุกคนแต่เกมนี้พอกดซื้อ free spin ปุ๊บมันก็จะเข้ามาในหน้าของเกม free spin เลยนะ โอเคทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะฝากกด Subscribe กันด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิมาดิ โอ้โห โอ้ยลูกนี้วายฮะ เมื่อกี้วายข้างบนสวยเหลือเกินทุกคน ไป โอเคครับทุกคนมา ตอนนี้ free spin กันที่ bet 10นะทุกคนนะ ไปกันเลยจ้ะ โอ้โห ดอกนี้ฮะ คูณ4แล้วนะ ดอกนี้ฮะ ไปคูณ6นะทุกคนโอ้โห ให้มันคำนวณไหลๆไปเรื่อยๆนะตัวคูณมันยิ่งเพิ่มขึ้นนะทุกคนนะ โอ้โหเงียบกริบ เฮ้ยมาดิวะ มาดิวะ สวยครับทุกคนดอกนี้โอ้โห ยิ่งตัวคูณยิ่งเยอะแบบนี้ยิ่งดีโอ้โหโดนดอกนี้ฮะ โอ้โห712ทุกคน ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะ ผมพาทุนมา 1,400นะรอบนี้ ปุ๊บ โอเคได้อยู่นะโอ้ยวาย2ครับทุกคน โอ้โหแถว4ไม่มีนะ คูณ20แล้วนะ22โอ้ยดอกนี้โอ้ยมัน 1,485ทุกคนดูดิ โอ้ย โอ้โหทุกคนดูดิ บอกแล้วเกมนี้กดซื้อ free spin ไม่ต้องโดนสุ่มฮะทุกคน 2,275 ทุกคนโอ้โห โอ้ย โอ้โหช่วงเวลา bonus time เอาเรื่องอีกแล้วทุกคนดูดิ ดูดิดูดิดูดิ ขอบคุณผู้พันก๊อฟนะฮะกัปตันก๊อฟนะฮะที่แจ้งเกมนี้เข้ามานะ โอ้โหอยากเล่นอยู่ตั้งนานแล้วอ่ะ 3,053 ทุกคนโอ้โห มันเอาเรื่องอีกแล้วทุกคน โอ้โหเกมนี้ก็คงน่าจะเป็นเกมหนึ่งในเกมลูกรักของผมเช่นกันนะโอ้โหจะมาจัดให้ดูบ่อยๆนะทุกคนนะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฝาก คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์อยากให้ผมเล่นเกมไหนของค่ายไหน แนะนำเข้ามาได้เลยนะผมจะเป็นคนตอบทุกๆคอมเมนต์นะ โอเคครับฝากกด Subscribe ด้วยนะ กดดีกดดีโอเคขอบคุณมากนะครับโอเค bye bye ครับ